คนคะวันนี้ค่ะเราอยู่กันใน Minecraft Mod Mechanical Mastery ค่ะ Mechanical Mastery ใช่แล้วมิวกำลังมาดูการปั๊มเบรดค่ะพอดีเราหยุดการทำงานของเครื่องจักรไว้แล้ว เหมือนตรงนี้จะมีปัญหาใช่ไหมก็เลยมานั่งดูค่ะแต่เหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะโอเคเข้าได้ส่งได้เข้าได้ส่งได้ก็โอเคค่ะถูกต้องแล้วใช้ได้ วันนี้ค่ะไปให้สุดทางโอเคไปลุยกันเลยค่ะไปให้สุดทางกับ essence สีม่วงค่ะต้องบอกเลยว่าตอนนี้ของมีเยอะไหมอันนี้มีศูนย์ใช่ไหมคะ อันนี้มีหกร้อยค่ะ แล้วก็เราต้องไปอีกฟากหนึ่งของเกาะมิวน่าจะเห็นแวบๆอยู่ที่ประมาณแปดร้อย essence ค่ะแปดร้อย essence อันไหนดูสิ นี่แปดร้อยหกสิบห้าค่ะเอาเข้าระบบคอมพิวเตอร์นิดหนึ่ง นี่แหละคือของที่เราต้องใช้ค่ะตอนแรกตรงนี้เป็นตัวปั๊ม อี เอ็ม ซี ใช่ไหมคะแต่เราต้องการใช้เพื่ออัปเกรดต่อดังนั้นเราก็เลยเปลี่ยนค่ะเป็นกล่องแทน ไม่ใช่ตัวปั๊มแล้วโอเค ลุยกันเลยค่ะ อย่างแรกมิวต้องการเจ้าสิ่งนี้ค่ะอาหารให้กับเบรดเราต้องมี แพนเค้ก แพนเค้กลาวาให้กับน้อนค่ะการหยอดลาวาไม่ใช่เรื่องใหญ่หลักๆที่เราต้องทำคือแพนเค้กค่ะแพนเค้กหนึ่งสองสามของที่ต้องมีโอเค ก็ ต้องใช้เครื่องบดสินะใช่เลยค่ะมิวต้องทำโซนใหม่ขึ้นมาค่ะเพราะเราเห็นชัดๆว่าโซนนี้เต็มแล้ว <laughs> แน่นแล้วค่ะแน่นแล้วคือตอนแรกเข้าใจว่าแบบ ทำโซนนี้โซนเดียวก็น่าจะพอค่ะแต่ไปมามันไม่พอนะสิ โอ้โหไม่พอเลยค่ะก็เลยต้องเพิ่มโซนโอเค ไป จึ๊บเตรียมพื้นที่ค่ะเตรียมพื้นที่ขยายโซนเพิ่ม ด้านนี้ค่ะ จัดไปเลยแล้วกัน จึ๊บอย่างแรกที่เราต้องทำค่ะโต๊ะครับใช่แล้วค่ะ แน่นอนว่าตัวนี้คือเรื่องของการบดค่ะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่นแหละใช่เลยมิวมีแล้วใช่ไหมแต่มิวต้องการมากกว่านี้ค่ะสองตัว สองตัวจะพอไหมเออพอค่ะรู้สึกดูจากวงในก็คือหมุนทางนี้ไปฝั่งนู้นโอเค <laughs> น่าจะหมุนจากทางด้านนี้ไปฝั่งนู้นค่ะแต่มิวไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะว่ามันไวมากมิวก็เลยมองไม่ค่อยออกค่ะ อะไรดูสายพานก็น่าจะรู้ค่ะใช่ตามสายพานค่ะ เนี่ยเออ เออไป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 อืมเป็นไงถูกต้องถูกต้องนี่คือการบดที่มิวต้องการเลยจ้า มิวต้องการสิ่งนี้เลยค่ะแน่นอนเครื่องบดมิวจะต้องใช้สองเครื่องค่ะ เฮ้เฮ้ setting ทั้งคู่ setting ทั้งคู่เอาโอ๊ยใกล้เกินไป ใกล้เกินไปวางเครื่องจักรไม่ได้ ถ้าห่างประมาณนี้ล่ะ น่าจะวางได้นะคะ จึ๊บ อ่าทิศทางการหมุนที่เดียวกันค่ะ นั่นไง โดน damage เหมือนกันเออใช่เลยจ้า ของที่หมิวจะเอามาบดมีสองอย่างค่ะ เพียงแค่สองอย่างเท่านั้นเอง คือ netherrack ค่ะ แล้วก็น้ำตาล ตั้งไว้ตัวรับค่ะ แล้วเวลาที่เราจะส่งออกแน่นอน Exporter <laughs> แบบนี้ไปเลยค่ะ netherrack แล้วก็ sugar cane ค่ะ เพื่อเอาไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาล ทีนี้เราก็เดินสายคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็จะเรียบร้อยใน step แรกแล้วมิวยังไม่ได้ปั๊ม netherrack กับน้ำตาลใช่ไหมคะ เราก็ต้องปั๊มกันหน่อยแล้ว ตรงนี้สิ น่าจะมีช่องว่างเหลืออยู่ค่ะ เหลืออยู่ไหมเอ่ย นี่ไงช่องนี้อ่ะ sugar cane ค่ะปั๊ม แล้วก็ netherrack ค่ะ มีช่องว่างเหลืออยู่ไหมนะ ปึ๊บปึ๊บจึ๊บ โอ้โห เต็มค่ะ redstone link เอามาสักหนึ่งตัวค่ะ ระดับสี่เลยแล้วกันค่ะ วางไปเลย external storage ส่งออกเท่านั้น ตอนแรกเราปั๊มตรงนี้เป็น sugar cane ตรงนี้ก็ต้องเป็น netherrack ค่ะ เรียบร้อย คราวนี้ netherrack ในระบบคอมพิวเตอร์เราก็จะมีมหาศาล เป็นไงทำงานไหม โอ้โห แค่มาก็เห็นเลยค่ะว่าเขาทำงานแน่นอน เขากำลังบดไปเรื่อยๆค่ะ ใช่ บดเลยจ้ะ โอ้โห ผ่านปุ๊บน้ำตาลปั๊บ <laughs> ไวอะ เพราะอันนี้มันคือความไวสูงสุดค่ะของบ้านเราเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บน้ำตาลค่ะ มาแล้วน้ำตาลสองร้อยค่ะสองร้อยน้ำตาล ตัวนี้เพิ่งได้ห้าสิบ <laughs> โอเค โอเค ถือว่าได้ ถือว่าได้ค่ะ ล็อกไปเลย ของที่หนูต้องการสองอย่างมาแล้วจ้า ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร ไก่ของเรานั้นต้อง detect เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์กันด้วยค่ะ แน่นอนอันนี้มิวจะปรับติดลบเพราะไม่ต้องการให้ item เข้ามาในกล่องนี้ค่ะปุ๊บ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 ลงไปเยอะๆโอเค นี่ ไข่ไก่ค่ะ ใช่ทำไมมีแค่สองร้อยอ๋อ เพราะว่าเราเอาใส่ในระบบคอมพิวเตอร์ไปแล้วค่ะพันสามนั่นเอง อันนี้คือตัวเก็บสะสมน้ำตาลใช่ไหมคะ เราเก็บสะสมไว้ตรงนี้เราปล่อยออกมาได้เลยค่ะ ปล่อยออกมาปุ๊บน้ำตาลอย่างที่เห็น ปล่อยมาเลยค่ะอือจึ๊บรับเข้าค่ะ รับเข้า มาเต็มมาเต็มสองอย่างค่ะมิวได้มาแล้ว แล้วก็เครื่องสตัมป์ เครื่องสตัมป์มิววางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค แล้วเราก็จะเดินสายนี้มาให้ไกลนิดหนึ่งค่ะ จืบจืบสายพาน เรียบร้อยค่ะ ทำงานอย่างแน่นอน แต่มิวโดดออกไม่ได้ จึ๊บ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 เดินสายออกมาให้ห่างนิดนึง โอเค ได้ละ เราจะได้เดินไข่ไก่มาอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่มาตรงนี้เลย ต่อสายออกมาค่ะ เราต้องไปเชื่อมต่อกับระบบคอมพิวเตอร์ เชื่อมต่อสาย เรียบร้อย เอาล่ะ ใส่ไข่ไก่ค่ะ เรียบร้อย มาแล้วทำงาน นั่นเลยค่ะ จานหมิวได้มาแล้วนะ โอ้ นี่คือจานที่เราต้องการค่ะ จานเพื่อนนอน จานเพื่อนนอนเรากินได้ไหม ไม่ได้ เป็นจานที่ทำจาก netherrack ค่ะ เหลือแค่เอาลาวามาหยอดก็พอแล้วมิวชอบสายพลังงาน mod นี้มากเลยค่ะ ดีมากเลยของ mod power เดินผ่านสายได้อะ ซึ่งมันดี <laughs> ไม่เคยเจอแบบสายไฟที่เดินผ่านได้ค่ะ โดยที่เราไม่ตาย คือแบบเป็นอะไรที่ดีมากมิวปลื้มมากค่ะสิ่งนี้ เป็นอะไรที่ปลื้มปริ่มสุดๆค่ะ เอาล่ะ โดดขึ้นหน่อย จึ๊บ เราจะต้องส่งไอเทมเข้าตรงนี้ใช่ไหมคะ แน่นอน น่าจะเป็นก้อนหินค่ะ เพื่อหลอมเป็นลาวา ใช่ ใส่เข้าไป หลอมเป็นลาวาค่ะ แล้วก็หยอดนั่นไงเบดเค้ก อาหารของน้อนค่ะ อือหือ เป็นอาหารที่ดีมาก เพราะอาหารตัวนี้ค่ะ จะทำให้น้อนเป็นไฟสีฟ้า สุดแสนจะแรงฤทธิ์ค่ะเนี่ยเป็นไงล่ะ อืมน้อนบอก โอ้โห เราไฟลุกท่วม เป็นไงล่ะ เรา เรารู้สึกถึงความแข็งแกร่งค่ะ น้อนไฟสีฟ้านั่นเอง <laughs> อาหารของเจ้ามาแล้วนะคะ จึ๊บ อัปเกรดให้เหลือเพียงแค่หนึ่งกอง แล้วก็ใส่ตรงนี้มาค่ะ เอ่อ หยิบมาหน่อย filter filter ใส่ฟิลเตอร์ลงไป อาหารของน้อนเรียบร้อยค่ะ อืม โอ้โห น้อนบอก อิ่มอร่อยกันแน่นอนค่ะ น้อนไฟสีฟ้าคือสิ่งที่หมูต้องการ หยอดกันเข้าไป ยอดเยี่ยมค่ะ ยอดเยี่ยม ของที่หมูต้องใช้ใช่ไหม ชิ้นแรกค่ะ essence ระดับสีเหลืองค่ะ แล้วเราก็วิ่งไปต่อตรงนี้ค่ะ หยิบมาเลยแผ่นอัปเกรดสีฟ้า โอ้ แผ่นอัปเกรดสีฟ้าเราครับ ด้วยระบบคอมพิวเตอร์เนาะ อ๋อ ชื่ออะไรนะนี่ค่ะ Elite Circuit Elite Control Circuit แล้วก็ Fissile Fuel โอ้ย ขออภัย Fissile Fuel ค่ะ แล้วก็ Mobius Fuel นี่ สี่อย่างค่ะ เราได้มาแล้ว มิวคิดว่าน่าจะครบนะคะ ใส่เข้าไป ปรึ๊บ สี่อย่าง ยังไม่ทำงาน เรายังไม่ได้เดินพลังงานไปยังข้างบนนั้น เจ้าตัวปั่นด้านบนค่ะ เขาก็เลยยังไม่ทำงานนั่นเอง อืม เอาละค่ะ เดี๋ยวเดินพลังงานให้เดี๋ยวนี้เลยตัวเอง เดินแล้วปั่นค่ะ โอ้ ปั่นหลากหลายสี ได้มาแล้ว แต่ แต่มันไม่ชมพู มัน มัน มันยังไม่ชมพู มัน มัน มันยังไม่ใช่ มันต้องอีกนิดค่ะ อีกนิด ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ ต้องมากกว่านี้ เราต้องอาบสีชมพูให้เขาด้วย Refine Fuel ค่ะ คือของที่เราต้องใช้ หายังไงล่ะเนี่ย โอ้ มิวเห็นแล้วค่ะ บอกได้เลยว่า ไม่ยากเท่าไหร่ เราต้องใช้น้ำมันค่ะ แต่ในที่นี้เราไม่ต้องใช้โรงกลั่นน้ำมันนะ เขาบอกว่ามันมีเครื่องจักรง่ายๆที่กลั่นได้ค่ะ เขาว่าอย่างนั้นแหละ ซึ่งน้ำมันของเราไม่มีปัญหาเลยค่ะ น้ำมันของเราได้มา แบบ หนึ่งก้อนด้วยค่าพลัง อี เอ็ม ซี เป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ต้น quest แล้วค่ะ เขาให้เจ้าสิ่งนี้มา นี่คือน้ำมันค่ะ ที่เราต้องเอาไปต่อยอดนั่นเอง เริ่มเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่วางกล่องแล้ว สำหรับการใส่ของแถมที่เราได้มาค่ะ ทีนี้เขาก็ทำงานได้ใช่ไหมได้ ตอนนี้เขารออะไร รอการทำงานค่ะ กำลังค่อยๆสกัดมาเรื่อยๆ Refine Fuel ก็มาเรื่อยๆค่ะ เอาล่ะ ได้เวลาส่ง Refine Fuel แล้วค่ะ <laughs> จึ๊บ จึ๊บ ได้เวลา ได้เวลา ได้เวลาแล้ว รู้สึกดีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห วางมาเลยค่ะ น้ำมันที่กลั่นแล้ว ดีงามมาก รับเข้าเครื่องค่ะ ทางด้านซ้าย นั่นแหละมาแล้วค่ะ มาแล้ว แต่สายหมิวไม่พอ หมิวต้องไปเอา steel มา craft สายก่อน หมิวได้มาอีกแปดสายค่ะ สายส่งของเหลวนั่นเองท่อส่งของเหลว มา วางปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จึ๊บ เอ้ย ส่งเข้ามาค่ะ ส่งเข้ามา นี่ไง refined fuel ห้าถัง เย้ ของดี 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 ได้เวลาแล้วสินะ เอาละค่ะ สายเคเบิลมา เดินพลังงานค่ะ จึ๊บ จึ๊บ เออ ว่าไงตัวเอง ไปแล้วพลังงานมาแล้ว แล้ว แล้ว แล้วอย่างไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ๋ โอ้โห หนึ่งก็หนึ่งพัน แล้ว แล้วทำไมไม่ทำงานล่ะ เอ๊ะ ผลผลิตตรงนี้เลยแล้วกัน ส่งออกค่ะ เหมือนจะทำหรือไม่ทำเนี่ย อันเนี้ย เหมือนจะทำงานแต่ กี่วิขนาดน่ะ เฮ้ย มันดูไม่นานขนาดนั้นนะเนี่ย กี่วินาทีอะ อย่าบอกนะว่าต้องใช้ตัวเร่งความเร็ว เงี้ยมแง้มค่ะ ลองดูสิ ปึ๊บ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  อัปเกรดแล้วนะ โอ้ขึ้นแล้วค่ะหนึ่งขีด ขีดน้อย เดียวเนี่ย โอ้ชีวิต จึงหนึ่งค่ะหนึ่งจึงอ่ะ โอ้ทำไมใส่ตัวอัปเกรดคือแทบแทบไม่ขึ้นนะเนี่ยสภาพนี้ค่ะ โอ้โห ถ้าไม่ใส่ตัวอัปเกรด อืม มีหน้าล่ะ มันมี quest optional ค่ะ quest optional quest ทางเลือกบอกว่า เราทำตัวเร่งเวลาไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ มิวรู้ว่าทำไมตัวเร่งเวลามิวถึงไม่ทำ มันแพงมากในตอนแรกค่ะ ทุกคนคะ ถ้าเรา craft สิ่งนี้ค่ะ เขาแถมฐานฟรี คือตอนแรกอะมิวคิดว่ามันแพงนะ แต่ไปไปมาๆ เอ๊ะ ไม่แพงนี่คะ สงสัยจำผิด mod อืม ราคาค่อนข้างถูกมาก เอาล่ะ เราก็ต้องมาตั้งตรงนี้ใช่ไหม ในเมื่อเจ้าช้าค่ะ โอ้ ทำไมเป็นสีทองล่ะเนี่ย Fast forward ค่ะ ช้าแล้วเป็นสีทองเหรอ โอ้ <laughs> เอาล่ะค่ะ ไวขึ้นไหมตัวเอง โอ้โห พลังงานหาย เดี๋ยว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  โอ้โห พลังงานไม่พอค่ะ แบบนี้คือ เดี๋ยวนะ เร่งเวลาแล้วพลังงานไม่พอ พลังงาน น่าจะไม่พอที่ไหนไม่พอที่สายเหรอคะ โอ้โห แค่ตัวเร่งเวลาตัวเดียวค่ะ เฮ้ย มิวอยากเห็น มิวอยากเห็นความไว พลังงานไม่พอ พลังงานบ้านเราหมดเหรอคะ ไม่หมดนะ สายของเราก็ส่งพลังงานได้สูงมากค่ะ จุดๆๆๆโอ้ไว เออ สมควรพลังงานหมด โอ้ หกแสนต่อวิเลยค่ะ โอ้โห คือมัน มันคัดต้มมา เขาคัดต้มมา มันก็เลยไวมาก แค่เครื่องเดียว โอ้โห พระเจ้าช่วย แค่เครื่องเดียวค่ะ โอ้โห ไม่น่าละพลังงานหมด คือแบบ นี่มันไวสุดในสามโลกค่ะ ไม่น่าละพลังงานถึงไม่พอ ถ้าอย่างนี้ยังไงก็ไม่มีทางพออ่ะพลังงานค่ะ พลังงานเข้าเครื่องเราไม่ทันอันเนี้ยใช่ โอ้โห หมดเกลี้ยง มิวไปเอาตัวอัปเกรดมาค่ะ ลอง craft มาดู ซึ่ง craft ไม่ยากเลย วิธี craft แค่ silver ก็พอละ โอเค ลองเปลี่ยน ถ้าไวขนาดนี้ใช่ไหมคะ ถ้าไวขนาดนี้ จึ๊บ Energy ใช่ ลอง ลอง ลองวิธีนั้นดู อ่ะ เพิ่มความจุของพลังงานค่ะ ตอนนี้เป็นสี่แสน ถ้าเป็นธรรมดาก็คือสองแสนใช่ไหม มิวได้เป็นสี่แสนค่ะ ก็คือคูณหลายเท่า แล้ว แล้ว เออ พอไหม เอ้ย เพิ่มความจุพลังงานค่ะ นั่นไงพลังงานเพียงพอ โอ้ไวค่ะไว โอ้ไว สี่แสนหกหมื่นค่ะ โอ้อย่างนี้เรียกว่าไวเลย โอเค งั้นเครื่องนี้ก็ต้องเพิ่มความจุพลังงานด้วยค่ะ จึ๊บ ต้องบอกว่าตัวนี้ค่ะ อัปเกรดเนี้ยมันไม่ใช่เพิ่มความจุพลังงานอย่างเดียวนะ ความจุพลังงานเพิ่มคูณสองค่ะ แต่ว่าการส่งพลังงานเข้าเครื่องได้คูณหกก็คือเหมือนกับว่าท่อในการส่งพลังงานเข้าเครื่องของเราอ่ะมันเป็นท่อใหญ่ใช่ไหมคะ ถ้าใส่อัปเกรดตัวนี้เครื่องจักรก็สามารถที่จะรับกับท่อใหญ่นั้นได้ค่ะ ดังนั้นท่อส่งพลังงานสายส่งพลังงานเราก็สามารถใช้งานได้แบบเต็มประสิทธิภาพค่ะ อาร์ เอฟ อาร์ เอฟ transfer เนาะหมิวคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เป็นไง เออ ได้ค่ะ แล้วก็นี่อะไร โอ้ พลังงาน <laughs> จ้า ไป นี่ เออ ทำงาน ทำงาน พลังงานหมดค่ะ อืม จัดไปค่ะ จัดไป คือแบบพลังงานบ้านเราไม่ได้หมดนะ แต่คือเครื่องจักรมันรับไม่ได้อะ <laughs> เครื่องจักรเขารับได้แค่นั้นค่ะ โอ้โห ใส่ ใส่เพิ่มพลังงานค่ะ เออ ปั่น แค่จิ้มปุ๊บก็ได้เลยเหรอ จิ้มปุ๊บ ของก็ส่งเลยค่ะ แค่จิ้มก็เสร็จ <laughs> เนี่ย เนี่ย <laughs> ปั่นด้วยความไว มาไหมมา อืม แต่ก็ refined fuel ไม่มาไม่ทันค่ะ มิวจะขยับนิดหนึ่งค่ะ มิวจะขยับเครื่องจักรตรงนี้กับเครื่องจักรตรงนู้นให้อยู่ใกล้ๆกัน จะได้ใช้ตัวเร่งเวลาตัวเดียว เพื่ออะไรรู้ไหม เพราะบางทีค่ะ เขาส่งแบบ light oil ไปทางนู้นที light oil มาทางนี้ทีอะไรอย่างนี้ค่ะ เราก็เลยปรับเป็นแบบให้ใส่ item ได้สองชิ้นค่ะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นของแถมอะไรก็ตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซัลเฟอร์ใช่ไหม หรือว่าน้ำมัน tar ค่ะ ก็สามารถอยู่ได้ทั้งคู่ แล้วก็ขยับมาใกล้ๆแล้วค่ะ ขยับมาใกล้ๆเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้บอกเลยว่า ดีมาก โอ้โห หกสิบสี่ชิ้น พลังงาน สี่แสนค่ะ โอ้โห ยอดเยี่ยมว่ายอดเยี่ยมมากๆค่ะ นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ ภารกิจเสร็จสิ้นค่ะ essence ทุกประเภท auto เป็นที่เรียบร้อย ยอดเยี่ยมเลย เขาบอกว่าให้ตัก refined fuel เข้าปุ๊บหนึ่งถัง เพื่อ quest complete ค่ะ แล้วก็หยิบ item นี้มา มาหนึ่ง เราต้องหยิบไม่ทันอ่ะ โอ้โห หยิบไม่มีทางทันค่ะ ต้อง ต้องหยุดการทำงานก่อน โอ้โห เต็มค่ะ เต็ม เต็มแบบปึ๊บเลย เออ อย่างนี้แหละค่ะ ถือว่าดี โอ้โห พลังงานเต็ม refined fuel เต็ม โอ้โห ของที่ก็ทำงานเต็มนี่ค่ะ เข้าตัวมา นั่นเลยค่ะ สำเร็จ โอ้โห essence ระดับสีม่วง สุดยอดมาก ยังเหลือที่เราต้องการ เราต้องการเป็นก้อนค่ะ รับมา เอ้ย quest complete ทำไมไม่มีเสียงเล่นล่ะ นึกว่าจะมีเสียงแบบตึ้งตึ้งตึ้งขึ้น ไม่มีไม่เป็นไรค่ะ เรียนรู้ไปเลย โอ้โห อี เอ็ม ซี มหาศาลค่ะ ยอดเยี่ยมมาก โอ้ขึ้น เก้าแสนเมื่อกี้ <laughs> โอ้ไวค่ะ ไวมาก โอ้ สี่แสน สี่แสน สี่แสนมาอีกแล้ว ทุกอย่างได้เสร็จสิ้นแล้วค่ะ สิ่งที่หมิวตั้งใจก็คือ essence ทุกประเภท ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้นับจากนี้ค่ะจะเหลือ item end game creative ต่างๆ นานา แต่ว่า <laughs> เราเรียบร้อยแล้วนะ โอ้ นี่คือเกาะของเราค่ะ ที่เราเล่นมานั่นเอง แต่ละโซนแต่ละโซน โอ้โห บางโซนก็ผ่านด้วยความยากลำบากใช่ไหมคะ โอ้ย quest ค่ะ Minecraft Mechanical Mastery ถือว่าเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหมิว เพราะว่าเราได้ essence ที่หมิวต้องการทุกประเภทแล้ว สุดยอดเลย แต่ว่าถามว่ามีภารกิจต่อไหมมีค่ะ เป็นไอเทมสไตล์ End Game Creative ซึ่งปกติเราก็ไม่ค่อยทำ End Game เท่าไหร่หรอก <laughs> เพราะไม่รู้จะฟาร์มไปทำไมค่ะ แค่นี้ก็ auto นั่งอยู่เฉยๆ อี เอ็ม ซี ก็ไหลมาเทมาแล้วค่ะ สุดยอดไปเลย โอ้โห ภายในเกาะของเราค่ะ ก็อย่างที่เห็นค่ะ โซนต้นไม้ตรงนู้นค่ะ แล้วก็โซนพลังงาน อืม พลังงานจากโซลาร์เซลล์ค่ะ การ process ต่างๆ แล้วก็โซนตรงนู้นค่ะ เป็นโซนการฟาร์มหนอนค่ะ แล้วมิวก็ไปแอบปลูกพืชไว้นิดหนึ่งค่ะสำหรับใยแมงมุมนั่นเอง แล้วก็โซนล่าสุดของเราในส่วนตรงนี้ค่ะ <laughs> โซนสุดท้ายสำหรับ essence สีม่วงค่ะ คือทั้งหมดนี้เลยนะเนี่ย <laughs> เพื่อเขาเพื่อเขา ตรงนี้ก็จะเป็น essence สีเหลืองใช่ไหมคะ ก็อยู่ตรงนี้ใช่ โอ้โห essence สีฟ้าค่ะ ก็อยู่ตรงนู้น อืม เป็นอะไรที่แบบดีมากๆค่ะในวันนี้ โอเค ทุกคนคะยอดเยี่ยมเลยค่ะ ทุกคนคะ part นี้ค่ะ ลากันไปก่อน เจอกันใหม่ใน Minecraft Mod Pack หน้าค่ะ จะเล่นอะไรดีนะ ที่หมิวเล็งไว้ก็มี Craftopia Craftopia ไม่ใช่ Craftoria ค่ะ จะเป็นดิสโทเปียมาเลยเหรอ ยูโทเปียไหมไม่ใช่ Craftopia Craftopia อีกเกมหนึ่งค่ะ Craftoria ใช่ไหม Craftoria น่าสนใจมากเหมือนกัน เอาล่ะ เดี๋ยวเราน่าจะต้องไปเลือกกันอีกทีค่ะ ว่า mod pack หน้าจะเป็นอะไร แต่สำหรับ mod pack นี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่ mod หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ แต่ก่อนที่จะไป ถ้าเราโดดไปเราจะตายไหม เราตายไหม ลองลองดูดูดูสิยา เฮ้ย ไม่ตาย <laughs> เออ สูงไม่เพียงพอ โอ้โห เลือดเด้งกลับคืนมาค่ะ แล้วมิวก็เรียนรู้อะไรใหม่แล้ว ที่หลังเนี่ย พกอันนี้ไว้ค่ะ light stone อย่างเดียว แล้วก็พลังงานค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องสะพายกระเป๋า ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารกับเรื่องเลือด <laughs> เสียเลือดเมื่อไหร่เขาก็ดึงดึงดึงมาให้เรา ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ เอาล่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ